ขอบปกเสื้อแล้วก็ข้างในนี่ครับ เสื้อที่มียางมีพลาสติกนะครับ ทำขอบข้างในนี่ เวลาเราใส่ไปนะครับ ใส่ไปมันจะสีที่คอเรา คอเราก็จะเป็นดวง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 นะ เดี๋ยวเอ๊ะคอเราทำไมมันเหมือนเป็นสร้อยที่ไหนได้พลาสติกเนี่ย เวลาเดินที่ทำงานมันก็จะขยับ คอเราก็จะเป็นจุด มันขัดคอเราจุดเป็นขาว ตรง หน้าอกเรานะตรงสร้อยคอ เหมือนเป็นสร้อยคอไส้เป็นจุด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 นะเพราะพลาสติกนี้มันจะไปสีนะ ไปสีตรงที่ช่วงที่เหมือนเราห้อยสร้อยครับ ตอนแรกก็จะงงว่าโอ้มัน คอเราไม่มันมีสร้อยเป็นจุดจุดจุดสีขาวที่ไอ้นี่มันไปขัดผิวเรา เป็นจุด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 ครับ